นี่ครับเครื่องยนต์เงียบนิ่งสมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้นะฮะแอร์ยังเย็นช่วงล่างไม่ดังนะครับ Rare item ครับคันนี้เดิมโรงงานทุกชิ้นครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงครับสวัสดีครับผมโตโต้คนเดิมดำเนินรายการครับจากช่อง WT Autocar and TM 888 Home Car ครับมานำเสนอรถที่หาโคตรยากรถน่าสะสมและเป็นรถคันหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าสวยและราคาถูกที่สุดในตลาดครับกับเจ้า BMW E36 นะครับคันนี้เป็นคูเป้นะฮะหาโคตรยากจริงๆเครื่อง M43 นะครับคันนี้นะฮะแอร์ยังเย็นช่วงล่างไม่ดังนะครับเกียร์ไม่มีกระตุกน้ำไม่ดันความร้อนปกติขับทางไกลได้สบายเลยนะครับกุญแจ2ดอกภายในสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปชมรอบตัวรถกันก่อนนะครับแล้วก็ให้ดูความสวยความมีเสน่ห์ของรถคันนี้นะครับตอนนี้พอดีมีลูกชายอยู่ในรถก็เลยสตาร์ทเครื่องไปนะครับคันนี้เอาไปเก็บไว้ผมว่าเก็บสะสมหรือจะใช้งานบอกเลยว่ามีเสน่ห์นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับเรื่องราคาครับคุณลูกค้าครับให้ดูที่ปกคลิปกับคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ ในคลิปนะครับหรือทักมาที่ ID Line ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยนะครับตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับบอกเลยว่าเงียบนิ่งนะครับ แอร์เมื่อกี้ ลองขับมาแล้วครับ เติมน้ำมันไปเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้น้ำมันจะหมดนะครับก็ขับได้ปกติเลยนะครับรถเนี่ยคือไม่มี เขาเรียกว่าถามว่ามันติตามปีเก่าได้ฮะแต่ว่าด้วยราคาขนาดนี้สภาพแบบนี้หาอยู่เนี่ยมันติไม่ออกอยู่แล้วครับเพราะว่ามันได้ body เดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับคันนี้ผมว่ามีเสน่ห์ในกลิ่นอายของความเป็น 90 นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าเนี่ยไปดูภายในกันครับ โอเคภายในครับผม นี่ครับภายในยังสวยสะอาดอยู่เลยครับมีลูกชายอยู่ในรถด้วยนะครับขออภัยนะฮะเดี๋ยวติดเด็กนิดนึงนะครับนี่ครับภายในด้านหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดอาจจะมีกล้องมีอะไรอย่างนี้นะฮะมีสัมภาระอยู่บ้างนะฮะนี่ให้ดูก่อนนะครับภายในนะครับสวยเลยครับผม ไมล์นะครับให้ดูไมล์ นะครับไมล์ 226,665 นะฮะระบุให้ในสัญญาเลยครับคันนี้ไมล์แท้นะฮะไม่มีกรอไมล์ไม่มีย้อมแมวนะฮะ body สวยๆเลยนี่ครับ ประตูอะไรยังแบบไม่ช้ำเลยฮะแบบนี่ครับงานบุอะไรยังสวยๆอยู่เลยครับ ครับผม หาอยู่คันนี้บอกเลยต้องรีบโดนนะฮะโดนเลยครับผมจับจองเลยครับ นี่ด้านหลังครับ นี่ครับ ติดเครื่องเสียงมาเรียบร้อยนะฮะเจ้าของเดิมนะครับก็ให้ไปพร้อมชุดเครื่องเสียงนี้เลยครับผม นี่ ไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับผม คุณลูกค้าครับอันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับติดแอร์ในรถนะฮะเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเงียบเงียบนิ่งๆเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเงียบสัก3 วิครับ นี่ครับเครื่องยนต์เงียบนิ่งสมบูรณ์สุดๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการทดลองการขับขี่นะครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ คุณลูกค้าครับตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงของการทดลองการขับขี่นะครับเจ้า E36 Coupe นะครับคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น rare item นะครับเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้คือเป็นปี 93 ครับบอกเลยว่าหายากโคตรๆนะครับตอนนี้น้ำมันใกล้จะหมดนะฮะแต่เดี๋ยวเราต้องรีบไปเติมน้ำมันก่อนแต่ไม่เป็นไรผมเอา feeling ตอนนี้ก่อนนะฮะ rack พวงมาลัยไม่ดังนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับอาจจะต้องไปตั้งนะครับไปตั้งศูนย์ใหม่นะครับเนื่องจากตอนนี้ขี่อยู่ก็พวงมาลัยเอียงนะครับเรารีวิวด้วยความจริงใจนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่นะครับแต่สิ่งที่ลูกค้ากังวลเนี่ยหมายความว่าเรื่องอุบัติเหตุเรื่องไมล์ผมบอกเลยคันนี้ perfect มากๆครับไมล์แท้นะครับรับประกันไมล์แท้ระบุให้ในสัญญานะครับแล้วก็รับประกันไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำทุกกรณีฮะอันนี้สบายใจได้คันนี้หาโคตรยากย้ำนะครับผมไม่ใช่เป็นการรีวิวรถนะครับแต่ผมเป็นการทดสอบรถนะครับให้คุณลูกค้าได้มั่นใจว่ารถที่ซื้อจากเราไปเนี่ยสมบูรณ์ทุกคันนะครับแล้วก็พึงพอใจแน่นอนที่สำคัญคันนี้ถูกที่สุดในตลาดนะครับอันนี้นะฮะสิ่งที่ต้องทำแน่ๆนะฮะคุณลูกค้าต้องไปทำเลยนะฮะเราเนี่ยขายตามสภาพนะครับเพราะว่าขายถูกที่สุดในตลาดแล้วครับอันนี้ก็ไปทำก็คืออาจจะไปตั้งระยะของพวงมาลัยใหม่นะฮะมุมของพวงมาลัยนะฮะมันจะได้ตรงนะครับอันนี้ผมลองนะครับก็รถขี่แบบก็คือเป็นยุค 90 เลยครับก็ขี่แบบ กลิ่นอายยุค 90 เลยครับผม ขี่นะฮะตอนนี้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงยังไม่ได้เปิดนะครับขอติดไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเปิดได้แล้วครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งหลังจาก ตอนที่ทดสอบเสร็จไอ้พวกเพลงอะฮะน่าจะสมบูรณ์เพราะว่ามี preamp อะไรอย่างนี้อยู่เรียบร้อยนะครับแต่ผมยังไม่ได้เปิดนะฮะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าเปิดติดหรือเปล่านะครับสภาพนี้ที่ขายไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเรื่องเครื่องเสียงผมบอกเลยเป็นเรื่อง baby มากๆนะครับตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญครับแค่ได้ body ตัวถังไปได้เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ไปเนี่ยคุ้มโคตรๆครับผม